สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Magician นะครับ Two of Wands Eight of Pentacles Five of Swords ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Nine of Pentacles นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดอย่างไรต่อสำหรับตัวคุณนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับแถวล่างได้เป็นไพ่5 5ไม้ 10 ไม้ The Empress แล้วก็4เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่6ถ้วย อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Two of Cups ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่8เหรียญ ไพ่8เหรียญในที่นี้เป็นไพ่ของการที่อาจจะเป็นไพ่ของความสม่ำเสมอนะครับ การคิดการตัดสินใจหรือการดูแลการเอาใจใส่การ take care กับในเรื่องของการให้เกียรติของกันและกันนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ มันแปลว่าเขาอาจจะต้องการให้คุณมาดูแลเอาใจใส่เขา หรือเขาอาจจะอยากดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณก็ได้ ไพ่มันเป็นการสลับกันได้สลับตำแหน่งนะครับ มันแปลว่าการดูแลการ take care การดูแลเอาใจใส่การสม่ำเสมอ กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเวลาเราคบกันไปนานๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบค่อยๆจืดจางลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับกันและกันเนี่ยมันจะค่อยๆจืดจางแล้วก็จางหายไปเรื่อยๆถูกไหม แต่ถ้าเกิดเรายังดูแลเอาใจใส่สม่ำเสมอยังเสมอต้นเสมอปลายอยู่นะครับ มันอาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างเล็กๆ แต่ว่าเราต้องพยายามคุมให้มันอยู่ในกรอบหรือในเรนจ์ที่มันควรจะต้องเป็นอยู่เสมอนะครับ เราควรจะต้องพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นไป หรืออย่างน้อยก็อย่าให้ถอยหลังลงมาอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ไพ่ใบนี้คือเขาอาจจะอยากให้คุณมาเติมเต็มความรู้สึกเหมือนกับวันเก่าๆสิ่งเดิมๆที่เคยเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาก็ได้นะครับอะไรแบบนี้เพราะว่าในช่วงของเดือนนี้โดยเฉพาะใครที่อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่อาจจะมีความขัดแย้งกันนะครับมีไพ่ใบนี้เลย Five of Swords เกิดขึ้นแล้วก็ไพ่5ไม้5ดาบกับ5ไม้มันคือความขัดแย้งนะครับมันคือความขัดแย้งแปลว่าเขาอยากจะให้คุณมาดูแลเอาใจใส่หรือเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็นเหมือนเดิมเพราะจริงๆเขาก็ยัง รักคุณ2ถ้วยเอาพลังงานบวกก่อนแล้วกันเพราะเขายังรักคุณอยู่เขายังมีความรู้สึกที่ต้องการคุณอยู่นะหรือยังอยากจะให้คุณน่ะรักเขาเหมือนที่เขารักคุณอยู่อะแบบนั้นเป็นต้นนะครับเพราะเขายังเห็นคุณเป็นตัวจริงสำหรับเขาอยู่จากไพ่ The Empress The Empress แปลว่าเขามีความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆที่คุณกับเขาอะมีกันและกันอยู่อะนะครับเหมือนเขายังให้ความสำคัญกับตัวคุณอยากจะให้คุณเป็นตัวจริงอยากจะให้คุณเป็นอะไรที่ยังเป็นการสอดคล้องในกันและกันนะครับหรือยังมีสิ่งดีๆที่มอบแก่กันและกันพูดง่ายๆคือเขายังมีความคิดที่อยากจะคอมมิตกับคุณอยู่หรืออยากจะมีการแต่งงานการมั่นหมายกับคุณด้วยซ้ำนะครับเพราะ2ถ้วยมันคือความรู้สึกที่มันเป็น แบบเห็นพ้องต้องกันส่วนไพ่ The Empress คือไพ่ของการที่ถูกเลือกนะครับหรือการปฏิบัติต่อกันด้วยการดูแลการเอาใจใส่การ take care เพราะเขากำลังแสวงหาคนที่ดูแลเอาใจใส่เขาได้ถ้าคุณเป็นคนนั้นได้เขาก็จะมอบ เขาเรียกว่าอะไรนะมอบความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าฟังมาถึงตอนนี้แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ไพ่บอกแปลว่าตัวคุณทำผิดด้านหรือแปลว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ใช่คู่กันเพราะต่อให้คุณทำดีกับเขาแค่ไหนถมใจเขาแค่ไหนเขาก็มองไม่เห็นคุณนั่นแปลว่าเขาไม่ใช่คู่ของคุณเพราะถ้าเกิดคนที่เป็นคู่ของคุณเขาต้องมองเห็นคุณดังนั้นเนี่ยคือถ้าคุณทำมานานแล้ว1ปีขึ้นไป2ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยคอมมิตเมนต์ยังไม่ได้ยังไม่ชัดเจนใดๆเนี่ยคุณต้องพิจารณาแล้วนะครับหรือคุณต้องไปดูดวงสมพงษ์คู่แล้วว่าเขาใช่คู่ของคุณไหมถ้าเกิดคุณสังเกตไม่ได้หรือคุณไม่สามารถอ่านความรู้สึกของตัวเองกับเขาได้เนี่ยคุณก็ต้องไปพึ่ง ในเรื่องของสมพงษ์คู่นะครับคุณจะได้ไม่ต้องแบบมาคำทางหรือเดาเองแบบนั้นเป็นต้นเนาะ อันนี้ก็หาทางออกให้แล้วว่าเราต้องพยายามสม่ำเสมอกับตัวเขาเพราะเขาต้องการความสม่ำเสมอความมีความรู้สึกในสิ่งที่ดีคำว่าสม่ำเสมอไม่ใช่แปลว่าคุยกับเขาทุกวันแต่แปลว่าดูแลเอาใจใส่ take care เขาต่างหากนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการบางคนก็อ้าวหนูก็คุยกับเขาทุกวันนะแล้วทำไมเขารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มล่ะแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับยิ่งคุณคุยกับเขามากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกก็จะกลายเป็นความเบื่อหน่าย คือเขาจะรู้สึกว่าคุณพูดอะไรเยอะแยะถ้าเกิดเขาไม่อินกับคุณแต่ถ้าเกิดเขาอินกับเรานะครับเขาจะอยากฟังคุณที่คุณพูดอะไรแบบนั้นเป็นต้นเนาะ Two of Cups เนี่ยแปลว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตก็โอเคตามนั้นเราก็พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงซะแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าแบบทำไมไพ่เหมือนมันยังไม่ค่อย ฟังมาจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าไพ่มันยังไม่ค่อยเหมือนกับสิ่งที่คุณเจอมาดูกันปัญหาและอุปสรรคปัญหาและอุปสรรคบอกว่าบางทีแล้วอ่ะการที่เรารู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มันมีความขัดแย้งแล้วเขาปิดประตูกั้นคุณเอาไว้เขาไม่ได้เปิดรับตัวคุณหรือเขาอยู่ใน comfort zone ของตัวเองเขาอยู่ใน safe zone ตัวเองเพราะอะไรเพราะเขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่นะครับมีไพ่ใบนี้ Nine of Pentacles Nine of Pentacles แปลว่าเขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่เขากำลังปิดลับตัวคุณเพราะ คุณกับเขาอาจจะกำลังมีประเด็นมีปัญหากันหรืออาจจะกำลังไม่ถูกกันอะเอาง่ายๆแบบนั้นอะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ไงครับ 5ดาบไม้คือความขัดแย้ง5ดาบคือการรู้สึกเหมือนกับทรยศหักหลังถูกทรยศถูกหักหลังมีประเด็นมีปัญหามีการทะเลาะกันไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่กับเขาพูดง่ายคืออารมณ์ล้วนๆน่ะมันทำให้บั่นทอนกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกทำให้เขาไม่มั่นใจไงเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้ายังคุยกันไม่รู้เรื่องก็ safe zone ไปเลยตอนนี้เขาก็อยู่ safe zone ไปเขาก็จะไม่คุยกับคุณแบบนั้นนะครับเพราะคุยไปแล้วมันก็หาจุดกึ่งกลางไม่ได้หรืออาจจะชวนทะเลาะตลอดเวลาอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกเบื่อหน่ายเขาก็จะขังตัวเองไว้อยู่ในความรู้สึกที่ไม่เปิดรับให้กับตัวคุณพูดง่ายบางคนอาจจะถูกบล็อกโซเชียลหรือบางคนอาจจะดูเขานิ่งไปเงียบไปถามคำตอบคำไม่พูดไม่จานะครับอะไรประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่ากำลัง negative กับตัวคุณอยู่เพราะคุณกับเขากำลังทะเลาะกันมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับแต่บางคนคิดว่ามันแปลกว่าทำไมเขาไม่คุยล่ะหรือว่าเขาไม่พอใจใดๆเขาไม่พอใจอยู่แล้วแหละถ้าเกิดคุณจะเรียกร้องและก็อาจจะยังมีประเด็นมีปัญหากับเขาเนี่ยเขาก็ย่อมไม่พอใจอยู่แล้วคุณยังไม่พอใจเลยการที่เราทะเลาะกันแปลว่าคนสองคนไม่พอใจกันถูกไหมแปลว่าเราต้องทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งหรือเขาอาจจะทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เราไม่พอใจก็ได้ดังนั้นอย่าไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนควรจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปนะครับประคองความรู้สึกไปอย่าเร่งอย่ารีบจนเกินไปเพราะว่าการที่ตัวคุณเองเร่งหรือรีบเกินไปมันจะทำให้ตัวเรากับเขาเนี่ยมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูขัดแย้งกันและกันบ้างแบบนี้เป็นต้นเนาะ เพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังแบกภาระแบกความรู้สึกกับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆเขาเลยปลีกวิเวกนะครับเพราะไพ่10ไม้หมายถึงการแบกภาระ ดูตรง ไฟที่อยู่บนศีรษะของชายชราคนนี้สิ แล้วอยู่บนยอดเขา เขารู้สึกหนาวเหน็บ เขารู้สึกเหมือนแบกทุกอย่างขึ้นมาด้วยความอ้างว้าง แล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกที่เขาไม่ได้ประทับใจกับสิ่งที่เป็นไง เพราะคุณกับเขากำลังทะเลาะกัน มันทำให้ mindset ของเขาเนี่ยเปลี่ยน หรือ mindset ของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม เหมือนกับที่คุณรู้สึกว่าเขาก็ไม่เหมือนเดิม ถูกไหม ต่างฝ่ายต่างคิดกันว่ามันไม่เหมือนเดิม เพราะเรากับเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ปรับความสัมพันธ์กัน ไม่ได้คุยกันเลยต่างคนต่างเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง สุดท้ายมันก็คือการปะทะกันนะครับ ถามว่ามีโอกาสจบเลิกลาไหม ก็มีนะครับ แต่ไพ่เนี่ยขึ้นมาน่าจะประมาณสัก 20% ในการจบเลิกลา คุณอาจจะอยู่ใน 20% ของการเลิกลา หรืออาจจะอยู่ใน 80% ในช่วงที่แค่มีปัญหากันเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้เวลากับการดูแลเอาใจใส่เขา หรือการ take care กับเขา เรียนรู้กับเขา อดทน รอคอยได้อีกสักพักหนึ่ง 2 ไม้ ในเมื่อคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรสุภาษิตโบราณบอกว่าร่วมหัวจมท้ายกันแล้วนะครับ ไปในทางเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับ จาก2ถ้วยเนี่ย มันแปลว่าเราร่วมหัวจมท้ายกันแล้วนะ มีความคิดเหมือนกันแล้วนะ ไปก็ไปรอด ไม่รอดก็คือไม่รอดเหมือนกันนะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณคิดอย่างนี้แล้วนะ คุณก็ต้องอดทน คุณก็ต้องรอคอยอีกหน่อย หรือต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับ ไพ่ The Magician The Magician เนี่ยแปลว่าคุณสมบัติเด่นเลยนะครับ ต้องรู้จักใช้สติปัญญากับการแก้ไขปัญหา ไม่ได้ใช้อารมณ์นะครับ การที่เราจะมีสติได้กับการแก้ไขปัญหาได้ก็คือการรักตัวเอง เห็นไหม เหมือนเขากำลังทำถูกทางแล้วนะ แล้วตัวคุณล่ะทำถูกทางหรือยังนะครับ ไพ่แนะนำว่าคุณก็ควรจะต้องรักตัวเอง 9 เหรียญ เห็นคุณค่าของตัวเองโดยที่เราไม่ไป judge ไม่ไปตาม ไม่ไปจุดประเด็นไปหาเรื่องหรือไม่ระแวงเกินไปนะครับ คุณระแวงได้แต่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถามเขา นะครับ แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์จนเกินไป อะไรแบบนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไป The Magician เนี่ยยังหมายถึงว่าเราต้องรู้จักเขาด้วยนะครับ มันเป็นการเรียนรู้มันคือการปรับกันนะครับ Relationship คือการปรับการจูนกันนะครับ ไม่ใช่การแบบมามีปัญหากันหรือการเอาชนะกันแบบนั้นเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปแหละ เพราะ The Magician มาแปลว่าคุณสามารถยังแก้ไขปัญหาได้ ถ้าคุณรู้จักมองปัญหาแล้วก็นิ่งบ้าง เรียนรู้กับมันบ้าง แล้วแก้ไขมันบ้าง ไม่ใช่เอาอารมณ์ขึ้นมาแล้วก็ตัดสินแบบนั้นนะครับ มันก็จะมีแต่ทะเลาะกันเท่านั้นแหละ แล้วก็จบเลิกลากันไป แต่ถ้าเราอดทนได้ รอคอยได้ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณอยากได้เนี่ย แล้วเติมเต็มมันซะ แล้วคุณจะเป็นผู้ที่โชคดีที่เป็นคนที่เขาเลือก เพราะมีไพ่ใบนี้ ไพ่ Six of Cups คือการกลับมาของคู่ครองคนรัก เพราะเขาจะมาตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการ ใครต้องการ commitment ใครต้องการในลักษณะของการมั่นหมายการแต่งงานนะครับ The Empress เนี่ยมีโอกาสเป็นตัวจริงของเขา The Lover แปลว่าการแต่งงาน นะครับหรือการมั่นหมายกันหรือ สิ่งที่คุณต้องการไพ่6ถ้วยคือเขามาทำตามสัญญาจากสิ่งที่เขาได้สัญญากับคุณเอาไว้นะครับเห็นไหมถ้าเราอดทนได้รอคอยได้ไพ่บอกว่ามันมีโอกาสความหวังใหม่ในสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราทำตรงกันข้ามเนี่ยนะครับถ้าเราไปจัสกับเขาไปมีปัญหากับเขาไปเรียกร้องกับเขาหึงหวงกับเขาเกินไปนะครับโดยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยเขาก็จะปิดกั้นคุณเห็นไหมเขาก็จะไม่ยอมเปิดสถานะให้คุณแล้วมันก็จะไม่ชัดเจนมันก็จะคาราคาซังอยู่อย่างนั้นแหละเพราะคุณไม่มีทางเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาไงเพราะตัวคุณน่ะไม่ได้ทำพฤติกรรมในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็ไม่โอเคกับคุณเนาะดังนั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเราทำได้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะครับจากไพ่3ใบนี้เลยนะก็ยินดีกับชาวเมถุนด้วยนะครับก็สู้ๆแล้วกันเนาะกับสิ่งที่คุณต้องกระทำแล้วก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ไพ่บอกแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังมากกว่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ